วันนี้จะพามาดูนะว่าเฮ้ยเวลาที่ครูฝนจะ สอนคุณให้เป็นนักขายอะค่ะที่เราจะขาย บ้านขายคอนโด ขายที่ดิน เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ก็มาดูมาเตรียม เขาเรียกว่าอะไรอะมาเตรียมหลักสูตรแล้วก็มาเตรียมสถานที่ด้วยคือสถานที่เนี่ยจะไว้สำหรับนักเรียนที่มาเรียนเจอตัวนะคือคุณโชคดีมากเลยคือครูต้องบอกแบบนี้นะว่าในการที่เราจะขายบ้านนะคะมันไม่ใช่การขายธรรมดาแล้วไม่ว่าคุณจะขายในฐานะที่เป็นเอเจนต์หรือคุณจะขายในฐานะที่เป็นนักลงทุนสิ่งหนึ่งเลยที่คุณต้องรู้คือคุณเห็นไหมวันนี้ครูอยู่สตูดิโอทำไมถึงต้องเป็นสตูดิโอเพื่อว่าหนึ่งก่อนที่คุณ จะทำให้บ้านของคุณขายได้ค่ะคุณต้องรู้ก่อนว่าเราจะวางพวก prop หรือองค์ประกอบต่างๆอย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยโชคดีเลยอันไปดูตรงนี้แบบนี้นะคะสมมติว่าถ้าคุณมีมุมที่เป็นห้องนั่งเล่นคุณจะสื่อสารยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าอยู่มันดูแบบมันดูสวยแต่มันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรเยอะหมายถึงตัวคุณน่ะในฐานะนักลงทุนไม่ต้องควักเงินเยอะแต่เมื่อดูองค์ประกอบโดยรวมมันสื่อสารออกไปให้ลูกค้าเขาเห็นเขารู้สึกเขาสัมผัสได้ว่าอ๋อ บ้านมันน่าอยู่เว้ยบ้านนี้นอกจากที่ปรับปรุงไว้อย่างดีแล้วเนี่ย มันยังมีความน่าอยู่ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ดีอ่ะมันสวยด้วยพูดง่ายๆดังนั้นนะคะสิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้บ้านขายได้ไวดังนั้นถ้าถามว่าในคอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์ของครูเนี่ยมันไม่ได้สอนแค่ในฐานะที่ว่าคุณจะ ขายของธรรมดาเนาะแต่มันคือการขายของที่มันตรงกับใจลูกค้าซึ่งตรงนี้มันเป็นเทคนิคที่สำคัญที่ทำให้บ้านที่คุณกำลังขายอยู่ก็ดีหรือว่าคุณกำลังเป็นนักลงทุนที่ต้องการที่จะสร้างพอร์ตและต้องการให้มันขายทรัพย์ของคุณได้ไวอะค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันยังไม่เท่านั้นนะการที่พาคุณมาสตูดิโอนั่นคืออะไรสิ่งสำคัญของการที่จะทำให้มันขายได้คือคุณต้องรู้ว่า เดี๋ยวพี่นั่งกันนะคุณต้องรู้นะว่า คุณจะทำยังไงนะคะคุณจะถ่ายรูปหรือนำเสนอสื่อต่างๆให้ถึงลูกค้าได้ยังไงคือโอเคเดี๋ยวปัจจุบันนี้ทุกคนจะได้ยินว่าเฮ้ยเราก็โพสต์เราก็ยิง ad ก็ได้คุณต้องยิง ad กี่บาทถึงจะถึงลูกค้าคุณต้องทำยังไงคุณรู้แล้วเหรอว่าคุณจะยิง ad ยังไงจะทำยังไงจะสื่อสารยังไงให้ลูกค้าเห็นบ้านของคุณและเขารู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันบ้านของฉันว่ะที่ฉันตามหาอยู่เฮ้ยฉันต้องรีบไปดูของจริงแล้วว่ะเดี๋ยวมันจะขายออกไปก่อนมันคือการสร้างความอยากค่ะสร้างความต้องการให้กับลูกค้าซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นพูดง่ายมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการนำเสนอ แล้วก็ครูฝนมองว่าในคอร์สของครูเนี่ย อาจจะบอกตลอดเนาะใครเคยดู LIVE ครูฝนบอกมันก็เหมือนผัดกะเพราอ่ะคุณต้องรู้ว่าจะถ่ายรูปยังไงซึ่งตรงนี้ในคอร์สเนี่ยค่ะครูฝนตั้งใจเลยโดยเฉพาะคนที่มาเจอตัวคุณจะได้เรียนเทคนิคในการทำสื่อ ด้วยมือถือของคุณนะด้วยมือถือของคุณด้วยที่คุณทำได้เองไม่เก่งไม่เป็นไรนะคะคนที่เรียนเจอตัวนี้คือโชคดีมากคือคุณจะได้ตรงเนี้ยไปด้วยโดยที่มันมีเนี่ยครูคอยสอนว่าเอ้ยเวลาที่คุณจะไปถ่ายรูปบ้านให้ลูกค้าหรือคุณจะไปถ่ายรูปบ้านให้ตัวเองลูกค้านี่หมายถึงใครที่เป็นเอเจนต์นะคะมันจะต้องถ่ายมุมไหนถ่ายแบบไหนตั้งค่ามือถือยังไงไม่มีกล้องก็ไม่เป็นไรจ้ะมีกล้องก็โอเคเดี๋ยวสอนกล้องจะทำยังไงให้มันดึงดูดแล้วลูกค้ารู้สึกว่าเนี่ยแหละฉันต้องรีบโทรไปทันทีเลยอันนี้แหละมันคือบ้านที่ฉันกำลังตามหาอยู่ มันคือการสังเกตดูทุกอย่างที่พูดคืออะไรมันเล่นกับความรู้สึกค่ะมันเล่นกับอารมณ์ลูกค้ามันคือจิตวิทยาดังนั้นเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับที่ มันก็ไม่ลับเนาะแต่มันก็ไม่ได้สอนได้แบบตาม เขาเรียกว่าอะไรคุณหาความรู้แบบนี้ค่ะไม่ได้ในโปรแกรมอื่นแน่ๆเพราะว่าครู ตั้งใจว่าจะใส่ทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์ที่จะทำให้บ้านหลังนี้ขายได้แน่นอนถามว่าแล้วครูฝนจะสอนไหมในคอร์สเทคนิค ในคอร์สสุดยอดนักขายเนี่ยครูฝนจะสอนไหมว่าการเป็นเอเจนต์จะทำสัญญากับลูกค้ายังไงจะทำยังไงให้ลูกค้ายอมฝากบ้านมาขายคุณอันนี้สอนอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณ ขายมันไม่เป็น มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่ได้ทำตัวของคุณนะคะให้มีความรู้พอหรือถ้าคุณไม่ได้ทำตัวของคุณให้น่าเชื่อถือเพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะมองว่าคุณเป็นใครคะเป็นมิจฉาชีพมาถึงก็สอนเลยเนาะไม่คุยกับพวกคุณเลยนะคะ <laughs> ทักทายค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะหรือแบบครูฝนพูดเปล่าๆมาทักทายหน่อย6คน6คนทักทายครูฝนนิดนึงนะคะก็อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะแล้วก็คือวันนี้เราก็มาประชุมกับทีมแหละว่าเราอยากจะสอนลูกศิษย์เรายังไงนะคะและเราหลังจากประชุมทีมเราค้นพบว่าคอร์สเนี้ยค่ะ ถือว่าเป็นการประกาศเลยนะ ราคา 45,000 นะคะ เพราะครูไม่ได้สอนแค่ให้คุณเป็นเอเจนต์ ครูไม่ได้สอนแค่ว่า คุณจะทำโพสต์ยังไงไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าประกาศขายบ้านด่วนใกล้ทางด่วนนะนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่แบบนั้นมันมีองค์ประกอบซ่อนอยู่เบื้องหลังมันคือเคล็ดลับหรือมันคือเทคนิคทางการตลาด ที่มันเอาไว้ใช้ ในภาพธุรกิจได้ ดังนั้นเนี่ยหลังจากเราคุยสรุปกันแล้วค่ะราคา 45,900 น้องพิมพ์ได้เลยราคา 45,900 ต่อไปคอร์สนี้จะราคา 45,900 นะคะในวันนี้ของปีหน้าที่คุณได้ดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งมันจะ 45,900 ค่ะแต่ในวันนี้ครูให้อยู่ 9,900 สำหรับออนไลน์และการที่คุณได้มาเจอตัวอันนี้ข้อดีคือคุณจะทำเป็นเลยทันทีคุณจะรู้เลยมันมีคนที่คอยจับมือทำว่าเฮ้ยคุณจะทำสื่อยังไงคุณจะจัดวางองค์ประกอบ ของที่จะตกแต่งยังไงเพื่อทำให้บ้านมันขายได้ไวขึ้นเพื่อที่จะดึงดูด ลูกค้าให้ลูกค้าสนใจนะคะและรวมถึงคุณจะทำตัวคุณยังไงให้มันดูน่าเชื่อถือให้ที่คนทั่วไปเนี่ยเขาติดต่อมาจะซื้อบ้านมือสองเขามั่นใจว่าคุณเป็นคนดีค่ะ <laughs> คุณเป็นคนดีคุณมีของดีมาขายคุณไม่ได้จะแบบจะมาเอากำไรจากเขาหรือจะไม่ได้มาหากินโดยไม่สุจริตจากเขาหรือคุณจะทำยังไงให้มีคนมากมายกล้ามาฝากที่ดิน10 ล้านบ้าน30 ล้านกับคุณเพื่อให้คุณเป็นตัวแทนเขาในการดำเนินการหาลูกค้าในการดำเนินการขายค่ะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ มันเยอะพอครูค้นพบแล้วว่ามันเยอะนะคะคอสมันก็เลยต้องราคาขึ้นแล้วใครที่ลงเรียนทะเบียนเรียนมาแล้วคือจะบอกว่าคุณโคตรโชคดีเลย นะขอบคุณค่ะคุณแนนคุณแนนช่วยครูแชร์ได้นะคะใครเข้ามาแล้วช่วยครูแชร์ได้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลยคุณต่อให้คุณหาทรัพย์เป็นคุณลงทุนได้แต่ถ้าคุณขายมันไม่ออกได้ไวอะค่ะการลงทุนของคุณมันจะไม่ค่อยต่อเนื่องสมมติซื้อมาปุ๊บกว่าอีกปีนึงกว่าจะขายได้มันไม่ต่อเนื่องเนาะถ้าพูดกันตรงๆก็คือเงินนะคะมันไม่ต่อเงินเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยการขายเป็นหัวใจที่สำคัญและยิ่งคุณเข้าใจในเกณฑ์การขายมากเท่าไหร่แสดงว่าคุณเข้าใจลูกค้าคุณมากเท่านั้น แล้วทำไมลูกเข้าใจลูกค้าแล้วเกี่ยวอะไรคะครูเมื่อคุณเข้าใจลูกค้าเวลาที่คุณหาทรัพย์ถัดไปในการลงทุนค่ะคุณจะรู้ว่าคุณจะหยิบอะไรคุณจะเลือกลงทุนทรัพย์ไหนเอามาขายต่อซึ่งตรงนี้แบบบอกเลยนะคะว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเดี๋ยวพาชมบรรยากาศดีกว่าเนาะไม่สอนแล้วนะพาชมบรรยากาศคืออันนี้จะเป็นสตูดิโอนะคะที่เอาไว้เดี๋ยวสอนคุณว่าเฮ้ยเราจะถ่ายภาพยังไงสมมุติถ้าคุณมีห้องห้องนึงที่เป็นบ้านคุณจะจัดองค์ประกอบ prop ต่างๆที่จะ ขายให้บ้านนั้นนะคะดูน่าอยู่ยิ่งขึ้นยังไงและรวมถึง มันจะมีห้องที่สำหรับแต่งตัวอาจจะไปดูนะคะใครที่ลงคอร์สสดไว้พวกคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะสอนอะไรด้วยซ้ำแต่คุณลงมานั่นแหละคือคุณได้ราคาที่ดีที่สุดเพราะราคาเต็มมัน 80,000 กว่านะ มันจะมีห้องอันนี้จะเป็นห้องเรียนนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องเรียนที่ เอาไว้เรียนกันค่ะว่า เวลาที่เราจะทำสื่อไม่ว่าจะยิง ad เราจะตั้งค่า ad ยังไงเวลาที่เราจะทำเพจนะคะจะทำเพจยังไงให้ลูกค้าสนใจ เราจะทำคลิปแบบไหนครูฝนมีการวางกลยุทธ์ยังไงที่เวลาครูฝนจะขายห้องเอื้ออาทรอันนึงครูโพสต์ไปทีเดียวเนี่ยแชทแตก อ่ะมีนะโดยที่ไม่ต้องยิง ad หรือโพสต์คลิปหรือโพสต์สื่ออะไรสักอย่างหนึ่งไปปุ๊บแชทแตกลูกค้าแบบโอ้สนใจค่ะสนใจค่ะสนใจค่ะบางหลังจองแล้วก็จองกันซ้ำซ้อนบอกไม่เป็นไรค่ะยังจองขอจองต่อจองค่ะเผื่อคนนั้นหลุดมันทำยังไงล่ะถึงจะเรียกความต้องการลูกค้าได้มากกว่านั้นอันนี้จะเป็นห้องที่จะคลายตะขาบนะคะห้องที่จะคลายความลับให้กับลูกศิษย์ที่มาเรียนเจอตัว แล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องที่เขาเรียกว่า ห้องเปลี่ยนตัวตนของคุณนะคะอันนี้ไม่ห้องแต่งตัวนะเป็นห้องเปลี่ยนตัวตนของคุณแน่นอนค่ะในการที่เราจะไปพบเจอลูกค้าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือตัวคุณนะคะตัวคุณที่ดูน่าเชื่อถือหรือเปล่าต่อให้คุณบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่เป็นดาราก็ไม่เป็นไรวันที่คุณจะไปเจอลูกค้าไม่ว่าคุณจะเป็นไปเจอในฐานะเอเจนต์หรือในฐานะที่คุณเองเป็นเจ้าของบ้านอย่าให้เขารู้สึกคุณว่าแบบอุ๊ย น้องจะมาขายบ้านมือสองพี่เหรอ สภาพน้องอย่างนี้เหรอหรือต่อให้คุณบอกคุณเป็นนักลงทุนเองอันนี้เป็นเจ้าของจริงๆเหรอคะเป็นนักลงทุนเหรอคะดูสภาพว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยคือมันต้องสร้างตัวของเราบุคลิกของเราในการที่จะออกไปปรากฏสายต่อสายตาผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเจอแบบในออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเจอแบบที่คุณจะเดินไปคุยกับนิติบุคคลไปคุยกับลูกค้าเวลาที่ลูกค้ามาดูบ้านหรือเวลาคุณไปติดต่อเจ้าหน้าที่กรมที่ดินคุณจะทำยังไงคะคุณจะวางตัวตนในแบบไหนที่จะทำให้เอื้ออำนวยต่อการขายของคุณได้ดีที่สุดนะแล้วก็จริงๆมันมีอีกห้องหนึ่งด้วยแต่ว่าพอดีว่ายังไม่ได้เปิดไว้นะคะ จะเป็นห้องที่จะไว้ทำโปรไฟล์นะเดี๋ยวคุณไม่แน่ใจว่าล็อกไหมน่าจะล็อกเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูเป็นความลับเป็นความลับไว้ทำโปรไฟล์ให้กับคุณด้วยนะก็ บอกเลยว่า สนุก ไม่รู้จะจัดอีกไหมคอร์สหน้าเพราะดูแล้วน่าจะเหนื่อย <laughs> คืออยากสอนหลายอย่างนะคะแล้วก็มันเป็นการเรียน2วันเต็มที่จะเปลี่ยนคุณเป็นอีกคนนึงเปลี่ยนจากคนที่เฮ้ยมันไม่กล้าขายมันไม่มีความมั่นใจมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำตัวเองยังไงจะทำสื่อยังไงหรือจะถ่ายภาพยังไงหรือแม้แต่จะตกแต่งบ้านของคุณยังไงให้มันขายออกทุกอย่างเนี่ยมันจะรวมกันเสร็จ ใน2วันนี้ที่เรามาเจอกันนะคะก็โฆษณายิ่งใหญ่ก็ไม่ได้เหลือเยอะหรอกค่ะเหลือหรือเปล่ายังไม่รู้เลย หนึ่งที่มั้งคะ แต่ถ้าอยากถ้าสมัครมา2คนพร้อมกันเดี๋ยวอันนี้จะให้ได้เพราะว่ามีคนนึงเขาเรียนจากต่างประเทศเขาเรียนคอร์สสดเจอตัวนะแต่เขาเรียนจากต่างประเทศดังนั้นก็เป็นข่าวดีค่ะพอมีคนที่เรียนสดเจอตัวจากต่างประเทศก็จะเป็นอานิสงส์ของคนที่เรียนออนไลน์นะคะคุณก็จะได้ เนี่ย part ที่เป็นแบบ part เทคนิคไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวครูจะอัดไว้ให้แล้วคนที่ลงออนไลน์ 9,900 นี่คือโคตรของโคตรคุ้มอันนี้พูดตรงๆเพราะว่าคุณจะได้เรียนไปด้วยนะสวัสดีค่ะคุณบุ๋มค่ะวันนี้พามาดูสถานที่ที่จะสอนคอร์สเทค คอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์ค่ะ มันเหมาะกับคนที่มีพอร์ตอสังหาเยอะและอยากจะทำเพจและหรือกำลังจะเปิดบริษัทและแล้วอยากจะให้บริษัทตัวเองอะค่ะมันโตเร็วขึ้นเนาะอสังหามือสองที่เราขายเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากขึ้นมันก็เหมือนกันถ้าวันนี้คุณเพิ่งเปิด ขายรถมือสองคุณก็อาจจะไม่มั่นใจว่าคุณขายของดีไหมดังนั้นมันเป็น เวทีละกันที่คุณแสดงต่อสาธารณชนยังไงให้เขารู้ว่าคุณมีของดีมาขายนะซึ่งมันอยู่ในคอร์สนี้นะคะคอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์หรือแม้แต่คนที่บอกว่าคุณไม่มีทรัพย์เลยแต่คุณต้องการใช้ตัวคุณนี่แหละขายตัวค่ะขายตัวคุณให้ลูกค้ากล้าฝากบ้าน5ล้าน10ล้านกับคุณ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าการที่คุณมาเป็นเอเจนต์การที่คุณมาเป็นนายหน้าคุณมาทำตรงเนี้ย คุณมาทำโดยที่คุณมีความรู้คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้จริงๆ ซึ่งดังนั้นตรงนั้นมันต้องมาคุยในเรื่องเทคนิคการปิดการขายกับลูกค้าในฝั่งนายหน้าด้วยการทำสัญญาในหน้าแบบเปิดแบบปิดด้วยนะคะซึ่งก็สอนเหมือนกัน เลยเป็นที่มาค่ะว่าคอร์สนี้นะคะจะขออนุญาตปรับขึ้นราคาเต็มไว้ก่อนเลยว่าในวันนี้ของปีหน้าที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้คอร์สนี้จะราคา 45,900 ค่ะแต่ว่าตอนนี้จะยังให้อยู่ที่ 9,900 แล้วก็เดือนหน้า จะขออนุญาตปรับเป็นหลักหมื่น หมื่นกลางๆเลยนะขอหมื่นกลางๆเลยนะคะเพราะว่าเราเตรียมหลักสูตรแล้วเราเตรียมเนื้อหาแล้วเรารู้แล้วว่ามูลค่าคุณค่าที่คุณได้ไปนี่มันมหาศาลขนาดไหนนะคะใครที่รีบลงตอนนี้ก็คือแค่คุณโชคดีมากๆแค่นั้นเองนะใครที่ลงไปแล้วเจอตัวได้ราคาแบบ สุดยอด <laughs> คุณโชคดีมากเลยแล้วเหลือ2ที่อ่ะเหลือ2ที่ค่ะ ใครอยากมามาเลย ใครอยากมามาเลยมาราคาเนี้ยมาบอกขอราคาแบบ ขอราคาเดิมนะคะที่เพิ่มเติมครูเพิ่มหลักสูตรแล้วอ่ะขอราคาเดิมแต่ว่าเอาเนื้อหาใหม่ที่ครูเพิ่มหลักสูตรไปแล้วที่ครูประชุมวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ เอามาเลยค่ะคุณบุ๋มหรือคุณภูมิมายัง อ๋อคุณต่ายมาแล้วอันนี้สถานที่ที่เราจะเรียนกันนะคะเมื่อเช้าบอกไปแล้วเอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อต้น LIVE บอกไปแล้วว่าคุณต่ายจะเจออะไรบ้างเพราะคุณต่ายลงทะเบียนมาโดยยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะเจออะไร แต่รับรองว่าคุ้มมากนะเราจะมีทั้งห้องวางแผนการตลาดห้องการปรับบุคลิกเปลี่ยนแปลงตัวคุณแล้วก็ห้องที่จะสอนว่าคุณจะจัดองค์ประกอบยังไงให้ทั้งองค์ประกอบภาพ องค์ประกอบของตัวอสังหาริมทรัพย์จะวาง prop ยังไงจะทำแบบไหนถึงจะขายได้ง่ายขายได้ไวนะคะเดี๋ยวไปเรียนทีเดียวเลยค่ะ2วันที่เจอตัวกันส่วนใครที่ลงออนไลน์เดี๋ยวจะสอนให้เหมือนกันนะคะอาจจะมีเป็น ในวันนี้ที่มาสอนในที่สตูดิโอค่ะอาจจะไม่ได้เรียนทั้งวันเนาะเพราะบางอันมันก็แบบมันต้องมาลงมือทำด้วยกันจริงๆแต่เดี๋ยวเทคนิคหรือกลยุทธ์จะสอนให้เป็นแบบคลิปวิดีโอนะคะแล้วคุณก็ไปตามศึกษา นะโอเคนะโอเคสวัสดีค่ะคุณภูมิคะอันนี้คือสิ่งที่คุณภูมิต้องเจอนะคะวันที่เรียนเจอตัวนะคะเพราะว่าเราจะไม่สอนธรรมดานะเราไม่สอนกลยุทธ์ทางการตลาดแบบทฤษฎีนะคะเราจะทำการตลาดแบบของจริงไปพร้อมกันโอเคนะคะคุณภูมิอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณภูมิต้องเจอเช่นเดียวกัน <laughs> คุณภูมิมาดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนเอาเนาะ <laughs> เดี๋ยวครูจะไปแล้วนะคะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ โอเคก็ใครยังลังเลคือบอกตรงๆค่ะว่าอย่าลังเลเลย คือคอร์สเปิดใหม่อ่ะคือเป็นดีลที่ดีที่สุดครูฝนบอกเลย คือไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยครูฝนจะสอนได้หรือเปล่าจะหลักสูตรมันจะนัวหรือยังนะมันนัวเรียบร้อยแล้วค่ะมันคิดมาเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าตอนที่เปิดราคามันเนี่ยครูเปิดราคาแบบถูกเกินไปนะ <laughs> ครูเปิดราคาถูกเกินไปกับมูลค่าแท้จริงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนวันนี้ของปีหน้า 45,900 นะตกลงร่วมกันแล้วนะตอนนี้ปี66เนาะปีหน้า67นะคะคอร์สออนไลน์ 45,900 นะคะคอร์สสดเจอตัวขอหลักแสนนะคะใครลงทะเบียนไปตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรนั่นคือโคตรโชคดีของคุณค่ะแต่คือสอนแบบนี้แน่นอนโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ